วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วันพระ บุญข้าวจี่ติ โอ้ มื้อนี้มีบุญข้าวจี่ โอ้ย ข้าวจี่ มี
กล้วยกับนมบ่ให้ นมเสร็จไปผู้เลี้ยงงัว
จะเอาข้าวจี่ เอาข้าวจี่
ให้แต่ปั้นข้าวจี่
อันข้าวจี่ติดนอนก่อน
บ่ติดมันก็บ่ติดดอก
ข้าวจี่ ข้าวจี่
แข็งเนาะ
เพิ่นจี่ใส่น้ำตาลบ่ จี่แนวใด
ใส่ไข่
ใส่ไข่ เอ้า
จี่เพียน้องสาวนำ
เออ
บักหลาย
โอ้ ใส่งาพร้อมว่ะ
ข้าวจี่แบบใหม่ โอเคค่ะ แค่นี้แหละ พอ <laughs> บุญข้าวจี่วันอาทิตย์
ใส่งาใส่
วันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่ 20 เท่าไหร่ 29 วันอาทิตย์ที่ 29 จนสิสิ้นเดือนแล้ว สิสิ้นเดือนมกราแล้ว ยังบ่ทันหายหนาวอยู่ ก็ยังหนาวอยู่ วีก็จนสิเป็นหวัด เป็น อยู่พุ้นบ่เป็นหวัด มาพี้เป็นหวัด อยู่อิตาลีบ่เป็นหวัด เป็นหวัดอยู่นี่ ข้าวจี่สามปั้น กินแล้วมันสิได้บุญตั๊ว เพิ่นเอามาแต่วัดแหม เออ มาเด้อ บัดนี้พี่น้องมาเด้อ ยายก็ยังหนาวอยู่ มีแดดนิดหน่อย หนาวพุ้นละ จนฮอดสิ้นเดือนเนาะ คือเนาะ วันนี้ 29 แล้ว
โอ้ย วันที่
อีก 2 วันก็สิ้นเดือนมกรา
อาหารมาแล้ว
เอากับข้าวมาส่ง มีอะไร
มันมีตัวถ้วยกาไก่อยู่ในครัวยาย ที่บอกผม
อ้ายเอาแนวกินมาส่ง
แปมกัน
อะไรอ่ะ ผัดเผ็ดไส้หมูเหรอ อะไรอ่ะ ต้มอะไร ต้มไก่หรือต้มอะไร ดูสิ
แปมมากก็ได้กินดี
อ๋อ ต้มไก่ติ มันไม่ใช่สิ ต้มยำกระดูกหมูยาย เอา ก็เมื่อเช้าเขาบอกว่าจะต้มไก่ไง โอเค กินข้าวเลยเด้อ มาเด้อจ้าทุกคน
ผัดหมู